ทัชัยวุฒิสภานะครับแล้วหลังจากนั้นจะกลับมาชุดของท่านโทลนานาสีแก้วนะครับเชิญท่านตรงอันทัชัยครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพผมตวงอันทัชัยสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาผมขอประธานอนุญ,ญาตท่านประธานได้เริ่มต้นคาอภิปรายของผมในชั้นรับหลักการของร่าง13ฉบับเนี่ยด้วยถ้อยคําของประชาชน ผมเล่าท่านประธานฟังก่อนว่าผมไปโครงการสาวห่วงใหญ่โควิดโดยท่านสิงศึกเนี่ยท่านรองสิงศึกเป็นหัวหน้าคณะไป,ไปแจกหน้ากากอนามัยไปให้กําลังใจชาวบ้านชาวบ้านก็มีคําถามว่าถ้าการแก้ไขรัฐมนุญฉบับนี้เป้าหมายสุดท้ายของการแก้ไขรัฐรมนูญคือประชาชนได้ประโยชน์หากเป็นเป้าหมายที่ประชาชนจะได้ประโยชน์หากเป็นสิ่งที่ประชาชนคิดว่ามันเป็นปัญหา และเป็นความต้องการของประชาชนไซส์คำถามชาวบ้านเป็นคำถามที่ผมจะกราบเรียนต่อท่านประธานเป็นหัวใจหลักที่ผมจะพิปลายต่อไปนี้ประชาชนเอ่ยชื่อก็ได้แต่เป็นจังหวัดไม่ต้องระบุพื้นที่ลุงมีถามผมว่าท่านสอวอทำไมรัฐสภาเนี่ยหรือสอสอสอวอเนี่ยไม่เรียงลำดับปัญหาความสำคัญของบ้านเมือง โดยพิจารณาจากปัญหาที่เราเผชิญวิกฤตตอนนี้คือวิกฤตเศรษฐกิจสังคมที่เผชิญกับโควิดทำไมเราเอารัฐธรรมนูญเป็นตัวตั้งลำดับต้นผมเจอคำถามชาวบ้านแบบนี้ผมก็ไปไม่เป็นนะท่านประธานผมพยายามเรียบเรียงที่จะมากราบเรียนต่อท่านประธานเขาบอกว่าถ้ารัฐสภาเป็นความต้องการของประชาชนเวลานี้คนตกงาน คนไม่มีอาชีพคนไม่มีงานทำนกลไกของรัฐสภาจะต้องเป็นคนที่จะช่วยแก้ปัญหาผมุกตัอย่างเมื่อคืนเนี่ยเป็นที่น่าอนาถาที่ที่ดินแดงที่แฝดดินแดงเจ็ดคนติดโควิดไม่มีคนไปรับต้องมีคน,นเต้นไปให้นอนข้างล่างประเด็นอย่างนี้เป็นประเด็นที่ชาวบ้านถามมาแบบซื่อแต่มันมีนัยยะสำคัญที่จะสะท้อนต่อสภาว่า ทำไมไม่แก้ปัญหาวิกฤตของประเทศที่ไม่มีคำตอบได้ก่อนที่จะแก้รัฐธรรมนูญแปลว่าชาวบ้านไม่ได้บอกว่าจะต้องมาแก้รัฐธรรมนูญประการที่สองที่จะกลาบเรียนต่อท่านประธานก็คือข้อคิดเห็นของผมเนี่ยถ้าเราอ้างว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นประชาธิปไตยนี่แก้แล้วมันจะทำให้การแก้ไขปัญหาโควิดนั้นได้ดีมีประสิทธิภาพ เป็นประชาธิปไตยนี่แหละมันจะทําให้การแก้ไขโควิดได้ดีมีประสิทธิภาพเพราะมีคําถามว่าทําไมอเมริกาที่เป็นประชาธิปไตยของโลกตายมากที่สุดอะยุโรปอังกฤษเยอรมันปิดแล้วปิดอีกคือประชาธิปไตยขยบมาที่เอเชียท่านประธานประเทศที่อยู่ในเอเชียของเราประเทศญี่ปุ่นเอ่ยชื่อเลยรัฐธรรมนูญของญี่ปุ่น เขียนโดยสหรัฐอเมริกาในพลแม็กอาเธอร์หลังสงครามโลกตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ญี่ปุ่นไม่เคยแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่เป็นมหาอำนาจและแก้ไขปัญหาโควิดได้แก้วิกฤตข,ของประเทศของเขาได้ต่อความเห็นของผมต่อร่าง13ฉบับผมมีความเห็นจากที่ฟังจากประชาชนและข้อเสนอของผมต่อสภาดังต่อไปนี้ท่านประธานประการแรกเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับกรอบแนวคิดในการว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญในขณะที่ประเทศกํำเรินกำลังเผชิญภาวะวิกฤติที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแต่ผมเคารพในบางประเด็นที่ท่านสมาชิกรัฐสภาได้เสนอต่อสภาในการแก้ไขแต่เป็นประเด็นที่มีคำถามที่อยากจะให้ผู้เสนอยตินั้นได้ตอบต่อสภามีดังต่อไปนี้ประการแรก ผมเห็นด้วยกับระบบเลือกตั้งใหม่ที่เราจะต้องแก้ไขเราต้องยอมรับว่าเราใช้ระบบเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญปี B 60ที่ผ่านมานั้นมันมีปัญหาท่านประธานมันมีปัญหาตั้งแต่ชาวบ้านไม่เข้าใจชาวบ้านเลือกยากลำบากแต่ระบบที่เป็นวิถีชีวิตที่ผมใช้ว่ามันเหมาะกับจริตสังคมไทยเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆคือระบบ บัตรสองใบนี่แหละครับผมกลับเห็นว่านี่คือการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยของไทยขึ้นมาถึงจุดที่เป็นตัวของเขาเป็นสไตล์ของระบบประชาธิปไตยแบบไทยยอมรับครับว่ามันมีปัญหาก็ต้องแก้อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่ผมเห็นว่าเมื่อระบบแบ่งสรรปันส่วนที่เราใช้แล้วมันมีปัญหาก็ต้องแก้ไข ประการต่อมาที่ผมเห็นว่าจำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขก็คือมาตรา270ที่มีคนกล่าวถึงไปเมื่อเช้าบอกว่าอำนาจหนาจ้าที่อำนาจของสมาชิกวุฒิสภาในการติดตามการปฏิรูปประเทศควรที่จะต้องให้เป็นอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาผมก็เห็นด้วย พวกผมทํางานมานี่สามปีพวกผมทบพบว่ากลไกในการติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศด้านต่างๆกลไกในการรับฟังปัญหาของประชาชนรับทราบความเดือดร้อนของประชาชนที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญคือมาตรา270นั้นควรจะให้สภาผู้แทนราษฎรได้มีอำนาจหน้าที่ในการติดตามกำกับที่ท่านสมาชิกหลายท่านพูดถึงเมื่อกี้ผมเห็นด้วย ไม่ต้องไปแก้ไขมาตรา185แต่ในร่างนี้ข้อเสนอของผมท่านไม่ไปแก้ไขมาตรา158 156ท่านต้องแก้156ด้วยมันถึงจะทำให้อำนาจหน้าที่ของรัฐสภาผู้แทนราษฎรนั้นสามารถทำได้แต่พวกผมผูม้ที่สภานั้นทำเป็นเพียงเฉพาะชั่วคราวท่านประธาน ประการต่อมาผมกลับเห็นว่าเรื่องการแก้ไขหน้าที่และอำนาจของสมาชิกรัฐสภาในการแปลยะติตามมาตรา144นั้นมันคือกระบวนการพัฒนาการของการต่อสู้คอร์รัปชันของประเทศไทยมันคือการต่อสู้ที่พัฒนาขึ้นมาเขียนเป็นบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่ไม่สามารถจะแปลยะติเอาไปกองไว้แล้วทำโครงการ จนกระทั่งว่าทุกคนไม่ทําแต่ท่านเชื่อผมเถอะมีช่องทางทําจนได้ท่านประธานแต่ผมเห็นว่าวิธีแบบนี้ในร่างปัจจุบันของร,รัฐมนูญปี60นั้นดีอยู่แล้วชอบแล้วมีกลไกที่สามารถควบคุมกำกับได้อยู่แล้วไม่ควรจะไปแตะต้องเขาน้ำซ้ำยังเป็น ผนังทองแดงกำแพงแก้วกั้นให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาในการทำหน้าที่ของตนได้เต็มที่แล้วไม่ได้มีปัญหาจากการศึกษาของเราก็ไม่มีปัญหามาตรานี้ว่าเราจะแปลยติอย่างไรนั่นประการที่ผมคิดว่าจำเป็นที่จะต้องกราบเรียนต่อท่านประธาน่อให้สภา,าได้ลองพิจารณาเรื่องที่สองคือเรื่อง หน้าที่และอำนาจในการที่จะไปแทรกแซงกับกลไกราชการการปฏิบัติหน้าที่การรับฟังความเห็นของประชาชนมาทำงานต่อผมเห็นว่าประเด็นตรงนี้เป็นประเด็นที่รัฐธรรมนูญได้เขียนครอบเอาไว้ดีแล้วแทบจะเรียกเลยว่าถ้าใครทำงานแบบนี้มาก่อนไม่มีปัญหาครับถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็ไปแก้มาตรา270ที่ท่านพูดเมื่อกี้ ไปแก้มาตรา158ประกอบกันมา156ประกอบกันให้มีหน้าที่และอำนาจในการติดตามรับข้อเสนอของประชาชนรับปัญหาประชาชนมาให้ส่วนราชการทำได้ชอบด้วยรัฐธรรมนูญประเด็นอย่างนี้คือประเด็นที่ผมจะกราบเรียนต่อท่านประธานว่ามันจากประสบการณ์ที่เราทำงานมันจากข้อเท็จจริงมันจากการพัฒนาการของประเทศเราขึ้นมาจนถึงวันนี้จึงกลายเป็นมาตรา144 เรื่องหนึ่งที่ผมจำเป็นที่จะต้องอธิบายความเนื่องจากว่ามีท่านสมาชิกหลายท่านพูดเรื่องนี้พูดเพื่อให้พี่น้องประชาชนทางบ้านได้เข้าใจตรงกันคือเรื่องหน้าที่และอำนาจของสวตามาตรา272ความที่มาของมันนั้นไม่ได้เกิดขึ้นมาจากคนยกร่างรัฐธรมนูล แต่มันเกิดขึ้นจากคำถามพ่วงที่ประชาชนมีประชามติให้ทำมีประชามติให้ทำจึงเกิด272และ272เขียนระบุเอาไว้ว่าอย่าใช้นานให้ใช้ตอนเริ่มต้นในการกอบกู้ฟื้นฟูประเทศท่านทั้งหลายท่านจะเข้าใจปรัชญาของ272เนี่ยท่านจะลืมเหตุการณ์ก่อน ที่จะเกิดรัฐมนูญปี60เรา,าเผชิญวิกฤตหนักแค่ไหนคนร่างเขาก็มองว่าถ้าตั้งไม่ได้จะทำยังไงถ้าเราเข้าใจประวัติศาสตร์ลำดับที่มาเราจะรู้ว่าเขียนเอาไว้เฉพาะชั่วคราวมีคนพูดเอาไว้เยอะแล้วผมจำเป็นจะต้องพูดยำ้ำซ้ำเติมทบทวนได้เห็นว่าสมาชิกวุฒิสภาที่ออกแบบไว้ใน272เลือกนาย,ยกรัฐมนตรีนั้นไม่ได้ออกแบบมาให้มีอำนาจ เพราะคนจะมาเป็นผู้บริหารประเทศที่จะตัดตั้งรัฐบาลได้นั้นจะต้องมีเสียงข้างมากจากสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วท่านประธานอยู่สภามานานทราบดีถ้าท่านไม่มีเสียงข้างมากจากสภาผู้แทนราษฎรขึ้นมาต่อให้พูดสมาชิกวุฒิสภาเลือกทั้งหมดท่านก็ไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินได้นั่นแปลว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่างหาก คือคนเลือกนายกรัฐมนตรีนั่นประการที่หนึ่งในในมาตรา272ต่อให้สมาชิกวุฒธธิสภาในกรณีที่สองเลือกนายกรัฐมนตรีโดยที่ไม่ได้เสียงข้างมากเข้ามาอยู่ไม่ได้ถึงสัปดาห์ท่านประธานครับสเสนอกฎหมายก็แพ้ครับบริหารราชการแผ่นดินไปไม่ได้ครับนั่นก็คือ เขาให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลในช่วงวิกฤตวันนั้นปี5-7ได้และให้อยู่ชั่วคราวผมเรียนท่านประธานว่าท่านไม่แก้เนี่ยอีกสองปีก็ไปแล้วครับอีกสองปีก็ไม่ได้มีอำนาจเข้าไปสู่ภาวะปกติเพราะฉะนั้นถ้าจะทำจะต้องย้อนกลับไปดูปรัชญาของมันถ้าจะทำต้องย้อนกลับไปดูว่าสองเ็สองนั้นมาจากประชามติครับ ผมก็ไม่อยากไปอ้างคำวิธิใัยของสารรัฐธรรมนูญท่านทั้งหลายผมก็พูดมาครั้งหนึ่งแล้วว่าสิ่งใดก็ตามประชามติคือเสียงของประชาชนประชามติคือองค์รัฐาธิปัตย์ในการสถาปนารัฐาธิปัตย์ขึ้นมาเวลาจะแก้ไขเพิ่มเติมเวลาจะทำใหม่ที่ไม่ได้สอดคล้องกับองค์รัฐาธิปัตย์นั้นจำเป็นจะต้องทำประชามติเพื่อสอบถามประชาชน ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ผมฝากเอาไว้ว่าอย่างน้อยรัฐสภาได้บอกเตือนเอาไว้ว่าสองเกตสองนั้นไม่ใช่ว่าคิดแล้วจะทำเลยสุดท้ายผมกราบเรียนต่อท่านประธานถึงความเป็นนายกรัฐมนตรีในอดีตนั้นเรื่องที่เรากำลังบอกว่านายกรัฐมนตรีแบบนี้เป็นเรื่องพิเศษเพราะมีสวสองอร้อยห้าสิบไม่จริงครับ นายกรัฐมนตรีในอดีตนั้นที่ใช้กลไกลักษณะพิเศษมีรัฐธรรมนูญทั้งหมดเจ็ดฉบับมีสิบเอ็ดคนท่านประธานที่จะใช้กลไกแบบนี้ท่านย้อนกันไปดูเวลาผมจะหมดไม่มีเวลาอธิบายนั่นหมายความว่าประเทศของเราผ่านภาวะวิกฤตแบบนี้มาหลายครั้งประเทศของเราก็หาทางออกเอาไว้ว่าวันหนึ่ง เรารเผชิญภาวะวิกฤตที่ไม่สามารถตั้งได้แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีได้ในภาวะวิกฤตแต่งตั้งรัฐรัฐบาลได้ในภาวะวิกฤตจําเป็นที่จะต้องมีกลไกที่ออกแบบเอาไว้อย่างนี้แต่ออกแบบไว้ชั่วคราวห้ามนานเพราะฉะนั้นกระบวนการในการเลือกนายกรัฐมนตรีตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา272จึงเป็นกระบวนการในภาวะวิกฤตที่ชั่วคราวท่านประธานที่เคารพพวกผม สมาชิกูุที่สภา,ากราบเรียนต่อท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกว่าความรักกับประเทศนี้ไม่ต่างจากท่านหรอกครับแต่เรารักในประเทศนี้บนปรัชญาของความเป็นประเทศบนปัญญาที่ทุกคนมีเท่ากันบนเหตุและผลของสมาชิกแต่ละท่านที่จะเป็นคนวินิจฉัยที่เป็นคนตัดสินใจว่าอะไรคือประโยชน์ที่ประเทศจะได้รับอะไรคือบทเรียน ที่ประเทศนี้ได้ผ่านมาแล้วแล้วเขียนไปเป็นรัฐธรรมนูญแล้วเราจะกลับไปสู่วงจรเดิมจะกลับไปสู่แบบเดิมอีกหรือเป็นประเด็นที่ผมจะกราบเรียนผ่านรรท่านประธานไปยังรัฐสภาผมไม่อาจที่จะไปเรียกร้องท่านทั้งหลายแล้วครับเพียงแต่ว่าประเด็นอย่างนี้คือประเด็นที่พวกผมได้พูดคุยและหารือกันแล้วว่าควรอย่างยิ่งที่จะต้องไต่ตรองพิจารณาหรือท่านตอบคําถามพวกผมได้ก็ตอบมาว่าสิ่งที่ท่านคิด สิ่งที่ท่านเสนอมาต่อสภานั้นมันมีทางออกมันมีแนวทางในการแก้ไขดีแล้วขอบพระคุณท่านประธานครับขอบคุณครับท่านตัวครับ